ถ้าคนไม่เป็นก็คงจะไม่รู้อะว่าเออเขาเป็นแล้วอาการมันเป็นอย่างนี้ อาการมันหนักถึงขั้นนี้ แล้วเสียตังค์ตังค์ที่หามาได้ทุกวันอะมันต้องหมดไปกับค่ารักษา หมดไปกับค่ายาแล้วก็ค่ารถอีก แต่ทุกวันนี้ได้เปิดใจที่จะมาใช้ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะคะ โอเคมาก โอเคสำหรับเราแล้วก็แฟนค่ะ แฟนเราทำงานหนักตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ คือไม่ได้หยุดก็สะสมมานานจนเป็นหมอนรองกระดูกค่ะ เป็นมานานนะคะ เป็นมา สองถึงสาม ปี ไปหาหมอถึงชลบุรีนะคะ ไปหาหมอคลินิก ทั้งฉีดยาทั้งทานยาค่ะ เราต้องไปทุกอาทิตย์พาแฟนไป ไปนั่งเช้าจนถึงเย็น เราถึงจะได้กลับมา แล้วถึงมามาถึงกรุงเทพก็คือมันใช้เวลานาน ในการเสียเวลา พอเราหาเงินได้หนักๆ เราก็ต้องมารักษาตัวเอง แต่พอเรามาเจอตัวนี้น้ำมันนวดทายะนะคะ พี่เขาก็แนะนำเออลองใช้ดูนะ ปุ๋ยเพราะว่าเออพี่ใช้ตัวนี้มาอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เราใช้ แล้วก็ใช้มาได้สักพัก แฟนเรารู้สึกดีขึ้น เราก็ใช้มาตลอด แฟนเราก็ไปหาหมอน้อยลง การที่หมอนัดก็ไม่ไม่นัด นัดห่างขึ้น และหลังจากนั้นก็ไม่ต้องกินยาไม่ต้องฉีดยา
อืมตอนนี้ก็แฟนก็ดีขึ้นมาก
ใช่ค่ะ ทำงานปกติ
อาการของเราเนี่ยทำมาทุกวิถีทางก็คือไม่หาย พอเพื่อนให้มาใช้ก็อยู่ที่ขวดนึงก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดวัน พอทาก็ครั้งแรกก็รู้นะคะว่ามัน มันเย็นค่ะ มันเย็นซึมซาบลงเร็วค่ะ ขวดแรกหมดไปแล้วค่ะพอขวดที่สองเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะพอก็เลยเพื่อนบอกว่าต้องใช้ต่อเนื่องนะก็ซื้อมาใช้ต่อเนื่องค่ะ จากที่ก่อนนอนเนี่ยจะต้องเอาหมอนมารอง อ่าหัวเข่าเนี่ยนะคะ มารองหัวเข่าแล้วต้องใช้มือตัวเองมาบีบมานวดอ่ะเพื่อจะให้มันผ่อนคลายตรงนั้นนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยค่ะ เพราะว่า เราใช้ทายะ อยากให้เพื่อนๆที่มีอาการเจ็บลักษณะนี้นะคะอย่างส้นเท้า หัวเข่าหรือหลังเนี่ยค่ะ ลองซื้อน้ำมันทายะไปใช้ดูค่ะ จะรู้สึกได้ตั้งแต่ขวดแรกได้เลยค่ะ เราใช้ต่อเนื่องก็จะทำให้อาการดีขึ้นเหมือนแม่ค้าค่ะ เราจะสามารถประกอบอาชีพอย่างขายของ เดินเหินยกของหนักก็ถือว่าไม่มีปัญหาค่ะ
สวัสดีครับผมอาชีสิงห์หล่อครับตอนนี้อายุก็ หลักห้าแล้วฮะมี อาการปวดที่สะบักหลังสะบักมันขัดอ่ะ มันมันเจ็บมันปวดทรมานเนี่ย มันร้าวไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย ตั้งแต่จักแร้เนี่ยหลังเนี่ย บางทีมันก็ย้าย มาขวาบ้างมาซ้ายบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นสะบัก พอเป็นนานๆแล้วมันก็เหมือนกับแบบ มันมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจอ่ะมันเจ็บปวด มันก็จะรัดเข้ามาที่ทางซ้ายเนี่ยรัดมานี่ หนักๆเข้าก็ขึ้นคอเนี่ยก็เคยไปนวดนะนานแล้วล่ะเคยไปนวด นวดก็มีผ่อนคลายบ้าง หายสักพักนึงก็เป็นอีก มี พรรคพวกแนะนำมาบอกว่าน้ำมันทายะเนี่ยทาแล้วจะผ่อนคลายคลายเส้น ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามัน สบายดีมีความเย็นนะมันเย็นๆแล้วก็มันซึมเข้าไปลึกๆทำให้สบายและกลิ่นมันหอมด้วย กลิ่นหอมสบายมันเหมือนกับเอ่อนวดไปทาไปเนี่ย แล้วผ่อนคลายไปด้วย แล้วก็เบานะรู้สึกเบาขึ้นเยอะ พี่น้องครับที่ติดตามผมนะครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้นะครับว่าการเจ็บป่วยคนเรานั้นมันหนีไม่หนีไม่หนีไม่พ้นหรอกครับนะฉะนั้นแล้วคนเราที่เราเจ็บแล้วเนี่ยมันเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บกระดูกเจ็บอะไรแล้วแต่เราจะมีความกังวลฉะนั้นแล้วผมอยากจะแนะนำว่า นะฮะน้ำมันทายะนี่ครับจะช่วยท่านได้ เป็นบุญครับบอกบุญต่อกันนะครับอันนี้โอกาสดีครับฝากไว้ด้วยครับน้ำมันทายะครับทาแล้วผ่อนคลายแล้วทาแล้วเส้นเอ็นมันจะผ่อนคลายไปเรื่อยๆแล้วจะหายเองครับ